หากคุณคิดว่าบุรีรัมย์มีแต่โบราณสถาน คุณคิดผิดแล้ว เพราะนี่คือบ้านของนักรบปราสาทสายฟ้า เตรียมพบกับบทสัมภาษณ์ของสตาร์ดังแห่งบุรีรัมย์ ชื่อนี้มีครบทุกรสชาติ ทั้งความคลั่งไคล้
เมื่อผมพร้อมทุกอย่างผมก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่ผมชอบ
ครับ
ดีกว่าไม่ใช่พอถึงเวลาเสร็จแล้วก็ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
ความรัก
มันเป็นความตั้งใจของท่านด้วยที่ อยากจะเห็นเราได้แชมป์ในปีนี้แต่ว่ามัน ผิดนิดเดียวตรงที่ว่าท่านไม่ได้มานั่งอยู่ที่สนามแค่นั้นเอง
และความบ้า
ถ้าคุณบ้าไม่พอหรือบ้าไม่มากกว่าผมคงลำบาก
ในทันโลกกีฬา